กีฬาสีวันที่2นะครับ วันที่1ไม่ได้ถ่าย
วันนี้กูนี่แหละจะเป็นผู้ที่
ฮะ
เอาพร้อมยังครับเร็วลูก
น้องปืนเรามารีวิวกีฬาสีวันที่2กันนะครับ นี่ก็
มาไปไหน
สู้ๆนะ
ปืนไข่เล็กครับใส่ยาตากล้องพัง
ชมกันนิดนึง
กล้องไม่พัง
สีเขียวกับสีแดงที่ยังนั่งอยู่ครับ
หยอกหยอกหยอก
ข้างหอประชุมทำอะไรอยู่ลูก
เร็ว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 คุณต้องเร็วกว่านี้
รีวิวเหมือนเดิม
ที่นั่งอยู่ข้างหอประชุม
เปลี่ยนไปก็คือ ไข่ต้มน้ำฮะ
แล้ว กี่ฟองแล้ว
ฟองที่2ไข่ต้มน้ำซอส
กรรมการพร้อมแจ้งด้วย
น้ำซอส น้ำปลา
น้ำซอส
น้ำปลาไหมน้ำซอสก็ได้อ่ะน้ำซอสเจ็บตาเลย
ไปหาหมอ
ไม่ประคบเย็นอยู่ เริ่มหายแล้ว มันเริ่มเบาลงแล้ว
พี่เอาน้ำยาล้างตาล้างไหมทำไม่ได้
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปกูเลย
<laughs> กินไข่ให้อร่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงชื่อเสียงเปลี่ยนแปลงถึงยังคงเหมือนเดิม ไข่ต้ม
ยังลูก
ไข่
เออ